ครับผมก็ขอสวัสดียามค่ำคืนสำหรับ FC soonthornchai นะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ สับปะรดใบพายนะครับ หรือสับปะรดเศรษฐีนะครับ สภาพตอนนี้ก็คือ ใบแหว่ง ทั้งกระถางเลยครับ นี่ก็คือผลงานของ แมลงเหล่านี้ครับ เจ้าคือเจ้าตั๊กแตนป่าตังก้าครับผมเนี่ย โดนจัดการหนักเลยฮะ ผมเพิ่งได้เปลี่ยนดินไป ก็น่าจะสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ นี่คือผลลัพธ์ ก็คาดว่าจะงามนะ แต่ว่าใบแหว่งขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย ล่าสุดเนี่ยก็คือครับ ความสวยงาม หายไปเลยนะ <laughs> ก็เป็นผลงานของเจ้าตั๊กแตนเหล่านี้ แมลงกลางคืนเนี่ยครับ กินเก่งมากเลยนะเนี่ย ใบแหว่งหมดเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โห น่าสนใจนะครับสำหรับความอร่อยของ สับปะรดใบพายหรือว่าสับปะรดเศรษฐีดูนะครับนี่ฮะ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ใบแหว่งทั้งกระถางเลยนะครับผมเนี่ย ก็พึงระมัดระวังครับสำหรับแมลงเหล่านี้ครับ ก็คงต้องลองใช้ สารเชิงชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพในการ มาลองฉีด ว่าจะได้ผลดีแค่ไหนครับผม นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ใกล้จะเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ แมลงต่างก็มีความต้องการน้ำ น้ำก็จะได้จาก สิ่งเหล่านี้ครับ ใน ใบพืชต่างๆนะครับ น้ำของ เหล่าแมลงกลางคืนต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น อาหารอันโอชะของพวกเขานะครับ มีความอร่อย เผลอแป๊บเดียวครับเนี่ยครับ ยึดครองไปแล้วครับ กระถางนี้ นับดูแล้วน่าจะ3ตัวครับผมเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ และอีก2ตัวนี้กำลังทำหน้าที่ ทานมื้อเย็นกันอยู่นะเนี่ยครับ ครับผม พามาชมบรรยากาศยามค่ำคืน และด้านล่างนี้ครับผม นี่ก็คือ คล้ามาลายหรือพญาเสือโคร่งครับ ใบสวยโดดเด่นมากเลยนะเนี่ย ก็มีใบแหว่งเช่นกันนะครับ อาจจะเกิดจากตั๊กแตนหรือหนอนชาเขียวก็ต้องสังเกตให้ดีครับ ถ้าใบเริ่มแหว่งต้องรีบดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ใต้ใบนะครับ ถ้าไม่เห็นก็ น่าจะเป็นตั๊กแตนนะครับผม ส่วน ต้นนี้ก็คือ ชื่อสุดยอดมากครับเป็นไม้มงคล นี่ก็คือต้น มหานิยม หรือต้นมะยมทองนะครับเนี่ย กลางคืนเขาก็จะเก็บใบแบบนี้ครับห่อใบนะครับ ส่วนกลางวันเขาก็จะ บานออกแผ่ออกนะครับ สังเกตมา ระยะหนึ่งครับก็เข้า2 เดือนแล้วหลังจาก ได้นำมาปลูกเลี้ยงบนกระถาง6 นิ้วฮะ ได้ยกใต้ ที่ก้นกระถางดูก็ รากทะลุแล้วนะครับผมก็ จะต้องมีการเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เปลี่ยนดินปลูกอีกทีหนึ่งครับผม เพราะว่ากระถางไซส์นี้คล้ายๆกับเป็นการอนุบาลนะครับเพราะว่าเป็นต้นที่ถูกถอนมาจากร้าน ตอนแรกก็ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ ผมก็เลยเอามา อนุบาลฟื้นฟูแล้วเก็บไว้ที่ใต้ร่มลำไผ่นี่ก็ มีการแตกยอดแตกใบมาใหม่ก็ถือว่า น่าจะรอดนะครับสำหรับ ไม้มงคล เนี่ยคนโบราณก็จะนำใบส่วน ยอดเนี่ยไปใช้ในการประพรมน้ำมนต์เพราะถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณ ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนี่ย แรกเริ่มเดินทีเนี่ยผมก็พบเห็น ไม้ชนิดนี้นะครับที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะ ก็ รู้สึก สงสัยว่าคือไม้ ชนิด ใดนะครับแล้วก็ไม่มีชื่อกำกับไว้นะครับผมก็พยายามศึกษามาก็ เพิ่งได้รู้คำตอบว่าอ๋อมีความสำคัญอย่างนี้นี่เอง เป็นไม้ประดับมงคลแล้วก็ชื่อ เป็นมงคลนามนะครับ เป็นไม้มงคล ด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นไม้มงคลด้านเสริมสิริมงคลนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของความนิยมเนี่ย ก็ จากที่ได้ลองศึกษาดูก็ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เป็นไม้ที่ ขึ้นชื่อลือชาและเป็นกระแส เป็นไม้โบราณที่น่าอนุรักษ์และสะสมนะครับสำหรับต้น มหานิยมหรือต้น มะยมทองนะครับก็จะมีผลของเขาเนี่ยอยู่ใต้ใบ คล้ายๆกับต้นลูกใต้ใบเลยครับ แต่ขนาดก็จะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กนะครับความสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ เนี่ย ก็มารอลุ้นกันว่าจะแตกดอกแตก ผลให้ชมกันในช่วงไหนครับ แต่ อีกสักระยะครับก็จะ ได้เปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินปลูกให้เขาใหม่เนี่ยเพราะตอนนี้ รากก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับผมครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ